มีใครบางคนเคยว่าไว้ ว่ามีปืนชนิดหนึ่ง ที่มีรูปร่างเหมือนฉลาม และสามารถยิงกระสุนออกมามากมายในเวลาไม่กี่วินาที ชื่อของมันก็คือ Mini Shark
สวัสดีครับนี่อยู่เกม Terraria นะครับ สายปืนกันคลาสนะครับใน part ที่ 2 กันแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เราจะไปจัดการกับบอสทั้งหมด 2 ตัวนะฮะแล้วก็หาปืนเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ปืนเรามันคาอยู่ที่มาก แต่ว่าของที่เราจะ craft ต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น่าจะหลังจาก skeleton เลยนะครับ ก็ถึงจะมีปืนใหม่ๆเข้ามานะฮะ ตอนนี้ที่เราทำได้นะครับจะมีอยู่ประมาณ 2 ปืนนะครับ แต่ว่าคิดว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า มันใช้ค่อนข้างที่จะยังไม่ดีเท่าไหร่ ตังค์หมด <laughs> เดี๋ยวต้องหาฟาร์มตังค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปไล่ตกปลาฟาร์มตังค์สักครู่ด้วย โอเคครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับที่เราจะไปทำกันก่อนหน้าที่เราจะไปตี skeleton นะครับ ก็คือเราต้องไปตีกับ เจ้าตัว Brain of Cthulhu ก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะเอาชุดเซตใหม่นะครับ ที่เราจะใส่ได้ในระหว่างนี้ <laughs> แล้วก็เรื่องมอแสนะครับ ที่มีคนบอกว่าลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะที่คอมเมนต์นะครับ ซึ่งก็คิดว่าประมาณนี้ก็ได้ครับมันคลาสสิกดีนะฮะ ภาพมันก็จะดูไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ออกบนรูมมันจะเบลอๆนะฮะซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> แบบนี้นะครับโอเคแล้ว ดังนั้นเราจะไปที่ Crimson นะครับ เพื่อไปทำแพลตฟอร์มในการเตรียมสู้บอสBrain of Cthulhu นะครับ โอเคครับโอ้ย <laughs> เรามาถึงกันแล้วนะครับที่ Crimson นะครับ ซึ่งเราต้องทำแพลตฟอร์มค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แล้วก็เรื่องกระสุนนะครับ ที่บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมยิงแล้วมันไม่ลดผมก็ลืมไปเลยว่าลืมตัดตรง <laughs> ซื้อกระสุนนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ craft กระสุนเป็นกระสุนทางกระเท่นด้วยนะครับ ก็คือถ้ากระสุนของเรามันถึง 3,990 นะครับ มันก็จะเป็น unlimited นะครับ เท่ากับตอน craft ถุงกระสุนนะครับ มันเป็นมาจาก mod อะไรนะ quality of life มั้งฮะ น่าจะใช่ ซึ่งก็จะทำให้กระสุนเรามันมีไม่จำกัดนะครับ เท่ากับถุงกระสุนที่มันทำให้ไม่มีจำกัดนั่นเอง ก็เลยจะยิงได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะฮะ แบบไม่ต้องกลัวกระสุนหมดแล้ว แล้วก็เรื่องที่ <laughs> ถ้าที่แล้วนะครับ อาจจะดูตัดแบบว่างงๆนะครับ แบบว่าไปๆมาๆงงๆนะครับ มันเป็นเพราะว่า หาอะไรก็ไม่ค่อยเจอด้วยนะครับ ผมขึ้นชื่อเรื่องความดวงซวยอยู่แล้วแล้วก็เลยออกมาเป็นสภาพนั้นนะฮะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็จะทำแพลตฟอร์มซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่า <laughs> ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเราต้องใช้แพลตฟอร์ม ชั้นหนาไหม รู้สึกว่าถ้าสู้กับ Brain of Cthulhu ตอนที่เรายังไม่ค่อยมีนี้ แพลตฟอร์มที่ ครอบคลุมหลายชั้นก็ค่อนข้างจะดีนะฮะ ซึ่งก็เอาสักประมาณ นี้ก็ได้มั้ง3 ชั้นสูงๆหน่อยนะฮะ โอเค ได้แค่นี้ ต้องใช้การหลบกลมๆดิกๆของมันด้วยนะครับน่าจะเป็นลูกตา โอเคเราลองกันดูนะครับไม่มีปัญหาครับเอาผ้าเราเอาใหม่ได้ เราจะใช้ไดนาไมต์ไปเลย ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ไปขึ้นเลย เร็วเร็ว ติด โอเคครับ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้มายืนชะงักอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับ ติดสถานะแบบรัวๆเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยครับ กับ Brain of Cthulhu ครับ ถ้าเทียบกับ Eater of Worlds ต้องบอกว่า Eater of Worlds ค่อนข้างที่จะยากกว่านะ โอเค เรียบร้อยครับ เติมมา อันนี้ก็ดีครับ เอาไว้หลบการโจมตีได้นะฮะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดหมื่นด้วยนะครับ ถ้าหากมันโจมตีโดนเรา เราก็จะมาใส่แทนไอ้ห่านี่นะฮะ แล้วก็ อ๋อ เราระเบิดไปเรายังไม่ได้ลงไปเอาของเลยเนาะ ขอแวะไปเอาของหน่อย แล้วก็หลังจากที่เราทุบไอแท่นอะไรอย่างงี้ไปนะครับ ก็เราจะมีโอกาส โลกเราก็จะมีโอกาสที่จะเกิดดาวตกนะครับ ทำให้มีอุกกาบาตตกออกมานะครับ เช่นเดียวกับโลกเวทรอบที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ เราสามารถเอาเจ้าดาวตกนี้นะครับมาทำกระสุนใหม่ ครับ ก็เป็นกระสุนที่ดีสมควรนะ เพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะเยอะ ดูซิได้อะไร โอ้โห ว้าโอเคครับ ไม่ได้ใช้นะฮะ คิมซานลอตเป็นของสายเวทนะฮะ ซึ่งรอบที่แล้วเราไม่ได้ใช้เพราะว่า เราใจโลกคนรับนะครับ ก็ไม่ได้ไปหาด้วย จริงไปหาก็ได้ครับ ก็โอเคอยู่ขายป้าย ขายป้ายอันนี้ไม่ได้ใช้แน่นอน โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะทำแร่ใหม่ได้แล้วนะฮะ ก็เป็นแร่ ชื่ออะไรครับ คิมแทนใช่ไหม คริมแทน นี่ครับ คริมแทน ก็ปุ๊บ 53 อันนะฮะ <coughs> ซึ่งชุดนะครับ ก็เราใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดบวก damage นะฮะ เอามาใส่เพิ่ม damage จากอันนี้ไปนะฮะ ก็ดีครับ เอามาใส่ก่อน ชุดคริมแทนใช้เท่าไหร่เนี่ย 15 25 15 25 ก็40แล้วนะ ฮะ 60 อัน ไม่พอนะ ชุดไม่พอนะ เอ๊ะ ยังไงสิ ชุดไม่พอนะเพื่อน ไอ้ต้องไปขุดเพิ่มไหมก็ไปตีเพิ่มนะฮะ
A few moments later.
มาเลยเต็มที่ได้มาอีก53อันนะฮะ อันนี้เราขาดกางเกงแล้วก็ มีอีก33เอาไปทำอะไรดี แล้วส่วนตัวผมจะเอาไปทำที่เอาทำไปแล้ว <laughs> นี่ดิ Demon Altar นะ เพื่อเอาไว้คราฟของ นี่นะครับ ชุดกิมแทน <coughs> ใส่เลยใส่เลยนะครับโอ้ยโบนัส damage ไอโบนัสเซตนะครับ ก็คือบวก life regen นะฮะ ก็ น่าจะดีที่สุดแต่ตอนนี้นะฮะ เพราะว่าบวก defense เพิ่มด้วยมั้งใช่ไหม ใช่ ก็อันนี้จะบวก damage เยอะนะฮะโอเคไม่มีปัญหา สายเรามันเน้นตีอยู่แล้วตี โอเคครับเมื่อกี้มีดาวตกนะครับเราจะไปขุดดาวตกกันเลยนะฮะซึ่งไม่รู้มันอยู่ไหนอาจจะอยู่ทางซ้ายไม่ก็ทางขวาต้องวิ่งหาแล้วนะฮะ โอเค เจอแล้วโอ้โหไกลเหมือนกันนะ มาถึงเกือบถึงทะเลแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับเราจะขุดไปเลยนะฮะ โอเค โอ้โห ก็มีเท่าไหร่ก็ขุดไปนะครับเพราะว่าเอาไปทำกระสุนเนี่ยค่อนข้างใช้เยอะพอสมควร นี่ครับมันจะได้ ดาวตกมานะครับเราก็ เอามาทำเป็นแร่เหมือนเช่นเคย ทำหมดเลยไหมวะกระสุนมันเดี๋ยวนะเช็คก่อนเช็คก่อน <laughs> เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน แล้วชื่ออะไรอะ search ว่าอะไรดี bullet อะ bullet เอาไปขึ้น metal นี่ใช้อะไร อ๋อใช้เป็นก้อนครับโอเคไม่มีปัญหา ใช้เป็นก้อนกับลูกกระสุนธรรมดานะฮะ แล้วก็ craft ก้อนมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะไม่ต้อง ดีเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ เดี๋ยว ไม่มีอะไรโอเคครับได้ครับไม่มีปัญหาเราไม่ได้ใช้ไอ้พวกนี้อยู่แล้ว หรือมันดีกว่า ก็ไม่น่านะ แค่เราได้มา130กว่าอันนะฮะเราก็จะเอามารวมกับกระสุนปืนซึ่งกระสุนปืนผมใส่ไว้ไหนวะน่าจะ piggy bank มั้ง เอ้าอยู่ในนี้นี่ไง 3,000 กว่าอันนี้ <laughs> ขามาให้หมดเลย โอ้ ชิ้นหนึ่งได้70ได้มา 3,700 นะครับเราต้องการ 3,900 นะฮะดังนั้นเราต้องซื้อกระสุนเพิ่ม 3,700 ลบ 3,900 ขาดเท่าไหร่ครับ ขาด290 อันก็ซื้อกระสุนปืนมาอีก290โอ้โหจัดไป400เช็ดตะมอน ใส่ไป เราจะเอา290นะครับปั๊บปั๊บ โอเค เชียร์ได้350ไม่เป็นไรรวมกันไปเลยป๊อปก็จะเป็นนี่ครับก็จะเป็น infinity เหมือนนี้แล้ว ซึ่ง damage น้อยกว่านะครับแต่ว่า อนุภาพของมันนะฮะก็คือมันจะ drench ได้นั่นเอง ก็จะทำให้ยิงแล้วมันกระทบ2รอบได้หรือเปล่าอาจจะใช่ต้องลองนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ โอเคครับหลังระหว่างนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปหา ลูกโป่งนะครับเอามาทำเป็นจัมบูนนะครับให้มันสูงขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดต่ำเตี้ยเลี่ยดินพอสมควรนะฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอเคแล้วลูกโป่งแล้วนี่อะไรเนี่ย อาร์บซัน เฮ้ยกูบโอเค ปั๊บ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 โอเคไปต่อ โอเคครับได้ลูกโป่งมาอันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่แย่แล้วก็ได้เกือกม้ามาด้วยแล้วก็จะมารวมกันเลยอ๋อ เรามีอันนี้ฮะจริงเราก็มีครบทุกสีแล้ว Missile the Balloon Defense 2ก็มารวมกับเกือกม้าด้วยนะครับก็จะเป็น White Horseshoe Balloon อันนี้ก็ตกจากที่สูงก็ไม่เป็นไรแล้วนะฮะ พี่ครับผมขอ damage ด้วยนะหมอ เอ้ยผมขอ defense หน่อย โอเคถ้าให้นี้ก็เอานี้ก็ได้ หน้าตาดูค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เฮ้ยครบ ครบแล้วเฉยอะไรครับเนี่ย อีก2 นาทีอ่ะกูกินยาไปแล้วนี่ก็อีก2 นาทีแล้ว พอละ นี่คุ้มจริงๆดีครับไม่กูจะคุยกับมึงฮัลโหลเบลอเฮ้ย เอ้ยขายปืน10 ทองซื้อแม่ง มันเป็น10โอ้โหมันเป็น22เลยเหรอ ไม่เยอะเหี้ยเลยแต่มันเป็น semi-auto นะครับนัด ก็โอเคครับรีวอลเวอร์ ลูกโม่อะเฮียลูกโม่อยู่ไหนวะเอ้าไม่เห็นมีเลย ลุ้นอ้าวนี่ไง นี่นะครับ แล้วก็ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่นะครับ ก็รวมกันนะครับโอ้แล้วก็ไปตีมาเป็น ไอเด็กเหี้ย มาโอ้โหเย่ พี่กอบลินครับขอตีนนะ ผมถลุงเงินก่อนนะ Menace โอเคหมวก damage อย่างนี้ก็โอเคละ นี่กล่องไปโอเคครับ ก็ได้ของที่อยากได้พอสมควรแล้วนะผมจะทีนี้ครับเราจะไปกันที่ jungle นะครับเพื่อไปตี Queen Bee ซึ่งจริงๆแล้วสายเราไม่จำเป็นต้องตี Queen Bee ก็ได้นะครับ แต่เนื่องด้วยว่าผมต้องการ Witch Doctor นะครับเพื่อจะเก็บปืน อีกต่อไปนะครับมันก็เป็นไม่ใช่ปืนหรอกครับมันเป็นที่เป่า เอาไว้เป่าลูกดอกนะครับก็มันอยู่ในหมวดปืนเหมือนกันก็เลยต้องไปเอาเหมือนกันนะฮะงั้นเราจะลงไปตี Queen Bee เสร็จแล้วเราจะไปซัดกับ skeleton กันนะฮะ แหม่ part นี้โปรแกรม progress ไวกว่าอันที่เราเยอะนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวตกเจ็บแล้วเรามีเกือบมา ตอนนี้ไข่อย่างหนึ่งนะครับที่ยังไม่มาก็คือ Blood Moon ซึ่งผมต้องการของ สวมใส่จาก Blood Moon ชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับเรา อันนี้ก็ยังไม่มาเลยไม่เป็นไร อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าควรจะทำแพลตฟอร์มดีไหมหรือว่าเราจะสู้กันในนี้เลยดี เนื่องด้วยเป็น master mode นะครับการที่จะสู้ในนั้นเลยค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกิน ไปหรือเปล่า โอเคครับเราจะตีกันเลย3 4อ้าว ไอ้เชี่ยไม่ติดเดี๋ยว เฮ้ยจุบนี่ ไอ้ริ้วล้อไอ้สัส โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ กดตีละกดตีละกดตีละ มาจากไหนกันน่ะไอ้เวร เหี้ยโผล่พูดขึ้นมาจากไหนกันเนี่ย ไหน ก็โอเคครับเรียบร้อยกับ Queen Bee นะทีนี้ก็รอ Witch Doctor นะครับมาที่บ้านเรานะฮะต่อไปเราจะไปจัดการกับบอสตัวต่อไปก็คือ Skeleton กันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีปืนใหม่อะไรมาก <laughs> เรายังไม่มีของใหม่ บอส Queen Bee ก็จะ drop ของพวกก็มีธนูครับแต่เราไม่ได้ใช้ธนูเนาะเราก็ไม่ได้ใช้ก็ระเบิดด้วยนะฮะสายเดียวกันซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ไว้ใส่สายธนูเวทแล้วก็ต่างๆนานานะครับที่ใช้ผึ้งออกมาโจมตีปืนเราไม่มีครับ <laughs> ปืนเรานั้นไม่มี Witch Doctor มาแล้วนะฮะ ที่พอใช่ไหมพี่ ไหนอะ Witch Doctor แล้วไปอยู่เหี้ยอะไรกันบนนั้นแล้ว อ๋อเพราะว่ากูปักไฟใช่ไหม ดี ซึ่ง Witch Doctor นะครับก็จะขายของนี่ครับเป็นไซส์เดียวกับเรานะฮะซึ่งแต่เราต้องไปทำลูกดอกด้วย ลูกดอกก็ทำไม่ยากครับเพราะว่าเราล่าผึ้งมาค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นเราจะได้พวก เหล็กในผึ้งมานะฮะเอามาคราฟเป็น ลูกดอกได้นะครับ นี่ฮะ อันหนึงได้ให้101นะครับ ได้ 5,000 เลยเหรอ ก็เยอะอยู่นะ ก็คราฟมาลองสัก101สิ damage นี่12ครับตีติดพิษด้วยนะฮะ ส่วนโบรกันก็ น่าจะไม่ทะลุนะ โอ้ยิงรัวได้ ก็โอเคนะ damage สูงอยู่ แรงกว่านี้ด้วยซ้ำ <laughs> น่าสนใจน่าสนใจ มาไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ อ่ะลองเอาซอมบี้นี่แหละ ดีเฮีย โอ้แรงแรงแรง ติดพิษด้วยนะฮะ โอเค เรามาถึงแล้วนะ นี่เราก็ต้องมาวางแพลตฟอร์มนะครับ คิดว่าน่าจะสู้ ไม่ยาก <laughs> มั้งนะแต่ว่าน่าจะใช้เวลานะครับเพราะว่าความรัวแต่ว่ามีความรัวนะครับแต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นแน่ โอเคครับเสร็จแล้วแพลตฟอร์มนะแต่ทีนี้มันก็ใกล้เช้าแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวผมรอให้คืนถัดไปแล้วเราค่อยมาซัดบอสกันนะฮะ ครั้งนี้แหละจะเป็นครั้งที่เจ้าจะตายหายังเขียด โอ้ยมันเช้าแล้วไอ้เหี้ยว้าย อีเดียวเองไอ้สัตว์เอ้ย ต้องรีบสู้ก่อนที่มันจะเช้าเร็วให้ไว กูไม่รู้แล้วกูไม่คุยแล้วเร็วๆให้ไวไอ้สัตว์ไป โอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยครับกับ skeleton เรียบร้อยแล้วล่ะ โอเคครับก็ พลาดไปครั้งเดียวครับพลาดตรงที่ว่าเมื่อเช้าก่อน ไม่ได้พลาดที่ damage หรืออะไรเลยนะฮะเพราะว่าค่อนข้างที่จะชินกับ skeleton วิธีสู้แล้วนะฮะ โอเค ก็ โอเคครับก็ โอเคไปเลยเรียบร้อย โอเคครับก็จบกันไปสำหรับ part นี้นะครับกับเจ้าตัว Terraria นะครับ Gun Class นะครับใน part ที่2นะฮะซึ่ง part นี้ครับสรุป progress ก็เราไปจัดการกับบอส3ตัวนะครับเบนอคตูลูนะครับบิ๊กควีนบี้แล้ว ตัว skeleton นะครับซึ่งยังไม่ได้ปืนใหม่นะครับใน part นี้นะครับแต่ได้ชุดเกราะมาก็เป็นชุดเกราะของคิมแทนนะฮะ ก็คือชุด Crimson นั่นเอง ครับซึ่ง part ต่อไปนะครับเราจะไปหาปืนใหม่กันแล้วก็ลงไปตีวอลเฟสนะครับในนรกกันนะฮะ ในนรกจะเข้า hard mode กันแล้วนะครับผมไม่ไหวไวจริงเลยนะ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Thank you.